ครับมันโยกค่อนข้างเยอะนะครับเดี๋ยวเราก็ทำการรื้อผู้เล่ตัวนี้ออกนะครับก็สภาพนะครับยังดีนะครับไอ้ตรงข้างบนเนี่ยมันเป็นเขม่าก็เป็นเรื่องปกตินะครับ เครื่องปั๊มลม Atlas นะครับตัวนี้เป็นเครื่องปั๊มลมขนาด 5.5 แรงม้านะครับก็4กิโลวัตต์นะครับเป็นรุ่น AT B5-140 นะครับ ตัวนี้ ก็มาด้วยอาการตัวลูกปืนมันแตกนะครับลูกปืนตัวชุดปั๊มนะครับเพราะว่าตัวนี้ผมได้เทสมาแล้วนะครับ ที่ทางลูกค้านะครับพอเราเปิดเครื่องนะครับ ผู้เล่ตัวนี้หมุนนะครับก็เสียงก็ดังนะครับแล้วก็ผู้เล่ก็สั่นไปสั่นมานะครับเดี๋ยวเราจะมีวิดีโอให้ดูนะครับว่ามันสั่นประมาณไหนนะครับแล้วเสียงมันเป็นประมาณไหนนะครับ แล้วตรงส่วนอื่นนะครับตรงลิ้นวาล์วนะครับผมก็ได้ ทำการเทสเครื่องแล้วก็ลองเช็คดูนะครับว่า มันดูดหรือเปล่ามันก็ดูดทั้งสองหัวนะครับไม่มีพ่นออกทีนี้เราก็ สันนิษฐานได้ว่าตัวลิ้นวาล์วนะครับ ไอดีไอเสียไม่น่าจะมีปัญหาอะไรนะครับทีนี้มันก็จะมีตัวเช็ควาล์วที่ผมยังไม่ได้เช็คนะครับเดี๋ยวเราก็ทำการอัดลมนะครับเข้าไปในถัง พออัดลมเข้าไปในถังเนี่ยแล้วเราก็มาดูนะครับว่ารูตรงนี้นะครับมันจะมีลมออกหรือเปล่าถ้าไม่มีลมออกก็แสดงว่าตัวเช็ควาล์วใช้งานได้ตามปกตินะครับแล้วก็ที่ไม่ได้ test ก็คือ ตัววาล์วของเขานะครับมันแตกนะครับผมก็เลยไม่ได้ลองเลยนะครับเดี๋ยวนี้ เราก็เปลี่ยนวาล์วให้กับทางลูกค้าแล้วก็อัดลมเข้าไปยังรูนี้เลยครับแล้วก็ให้มันอยู่ที่ประมาณสัก 6-7 บาร์นะครับ ก็มา test ดูนะครับว่าลมมันออกที่บริเวณหัวเช็ควาล์วหรือเปล่านะครับมอเตอร์นี้ก็ผมได้ลองแล้วนะครับไม่มีปัญหาอะไรนะครับ เครื่องก็เดินได้ครับ ไม่ได้ติดอะไรนะครับแต่ก็มีเสียงดังที่ตัวลูกปืนหลังนะครับมันแตก เดี๋ยวเราก็มารื้อหัวกันดูนะครับ เดี๋ยวก่อนอื่นนะครับเดี๋ยวผมจะเสียบไฟนะครับแล้วก็ test ให้กับเพื่อนๆดูนะครับว่าเสียงมันดังประมาณไหนนะครับ เอาละครับตอนนี้เดี๋ยวเราก็จะทำการ test นะครับไอตัวผู้เล่ตัวนี้มันจะส่ายประมาณไหนนะครับแล้วก็ได้ฟังเสียงกันด้วยนะครับ ครับมันโยกค่อนข้างเยอะนะครับเดี๋ยวเราก็ทำการรื้อตัว ผู้เล่ตัวนี้ออกนะครับแล้วก็ รื้อชุดฝาหลังนะครับเพื่อที่จะดูว่าตัว ลูกปืนนะครับเสียหรือเปล่านะครับเดี๋ยวเรามาดูชุดนี้ก่อนนะครับว่าลิ้นวาล์วไอดีเสียมันมีปัญหาอะไรหรือเปล่านะครับมีรอยน้ำมันซึมเนี่ยไม่แน่ใจว่ามันออกมาจากตรงนี้หรือเปล่านะครับเพราะว่าตรงข้างๆเช็ควาล์วเนี่ยมีอยู่นะครับอาจจะเป็นตอนที่มันโบนะครับน้ำมันก็อาจจะย้อยมาจากบริเวณนี้นะครับ ก็รั่วที่ เช็ควาล์วด้วยนะครับ นี่นะครับตัวท่อ release นะครับ ลมจากตัวถังนะครับขึ้นมาที่ท่อเส้นนี้นะครับ นี่ ที่ผมเปิดวาล์วจากปั๊มลมเครื่องเล็กนะครับเข้ามาที่ถังตัวนี้นะครับพอเข้ามาได้ประมาณ 1-2 บาร์นะครับมันก็ โบทิ้งนะครับแสดงว่าตัวเช็ควาล์วตัวนี้ไม่อยู่แล้วนะครับเดี๋ยวรื้อด้วยนะครับรื้อมาดูว่าตัวเช็ควาล์วเนี่ยเป็นยังไงนะครับอาจจะต้องมีการเปลี่ยนเช็ควาล์วด้วยนะฮะ นี่ครับ หัวลูกสูบก็จะประมาณนี้นะครับ มีเขม่าค่อนข้างเยอะนะครับ ส่วนชุดแหวนนะครับอันนั้นผมถอดไปแล้วนะฮะเดี๋ยวเราก็จะทำการถอดออกมาอีกทีหนึ่งนะครับ เดี๋ยวตอนนี้เราจะชักเสื้อขึ้นมาก่อนนะครับ เสื้อก็ดีนะครับไม่มีอะไรนะครับไม่มีรอยนะครับจากที่ผมสันนิษฐานแล้วนะครับในชุดหัวเนี่ยไม่มีปัญหาอะไรนะครับจะมีแค่ลูกปืนตัวหลังนะครับที่ มันแตกนะครับ เดี๋ยวเราดูแหวนกันนะครับแหวนก็ดูยังสภาพที่ดีอยู่นะครับลูกก็ไม่มีการกินนะครับด้านข้างของลูกไม่มีเป็นรอยนะครับ ยังไม่มีการกิน นี่เดี๋ยวเรามาเคาะดูตัวนี้กันอีกทีหนึ่งนะครับตัวหนึ่ง เสื้อตัวนี้ก็ไม่มีปัญหานะครับ ก็ยังดูสภาพดูดีอยู่นะครับ ส่วนลูก ก็ไม่มีปัญหาอะไรครับ นี่นะครับเดี๋ยวเราจะให้ดูนะครับมีลูกปืนนะครับด้านในแตกอยู่นะครับ นี่นะครับ บริเวณนี้นะฮะ ก็มีรางนะครับเป็นรางของลูกปืนนะครับหลุดมาแล้วนะครับที่เป็นเหล็กนะครับตรงนี้นะครับ เป็นรางลูกปืนนะครับ ก็คือลูกปืนหลังเนี่ยแตกเรียบร้อยนะครับ เดี๋ยวดูลูกปืนหน้านะครับว่ามีรอยอะไรหรือเปล่าแต่ลูกปืนหน้าไม่เป็นไรนะครับ แต่ว่าถ้าจะเปลี่ยนลูกปืนนะครับผมก็แนะนำลูกค้านะครับให้เปลี่ยนทั้งหน้าและหลังนะครับตัวหลังก็รางหลุดมาแล้วอันนี้แตกแน่นอนนะครับเดี๋ยวเราตัวนี้น่าจะเปลี่ยนแค่ตัวลูกปืนนะครับหน้าหลังนะครับเดี๋ยวเราจะรื้อดูนะครับว่าตัวชาร์ปที่อยู่ด้านในนี้นะครับมันยังใช้งานได้หรือเปล่านะครับมันสีกับตัว แข็งตัวเพลาข้อเหวี่ยงมากน้อยแค่ไหนนะครับถ้ามันไม่ได้สีเราก็เปลี่ยนแค่ลูกปืนหน้าหลังครับแล้วก็ส่งคืนลูกค้าก็ใช้งานได้แล้วนะครับ ส่วนน้ำมันก็ อาจจะต้องเปลี่ยนไปให้กับทางลูกค้าด้วยนะครับ เพราะว่ามันเริ่มดำแล้วนะครับ ซีลมันนะครับ มันรั่ว มันหลุดออกมาจากเบ้านะครับ ซีลตัวนี้มันหลุดออกมาจากเบ้านะครับ แล้วก็มีรอยน้ำมันนะครับ ก็น่าจะเป็นที่ซีลด้วยนะครับ ที่ว่าทำให้น้ำมันมันแฉะอยู่ด้านล่างนี้นะครับ ด้านหลังนี้ก็ค่อนข้างเยอะนะครับ แล้วก็มีตัวหายใจนะครับ ตัวหายใจนี่ก็แน่นอนครับ ถ้าเติมน้ำมันเยอะยังไงก็ออกที่ตัวหายใจเยอะอยู่แล้วนะครับ โอเค ตอนนี้เดี๋ยวเราก็ทำการรื้อฝาหลังนะครับ นี่นะครับลูกก็สภาพนะครับยังดีนะครับไอ้ตรงข้างบนเนี่ยมันเป็นเขม่าก็เป็นเรื่องปกตินะครับ แต่ก็เยอะไปนิดนึงนะครับ อาจจะมาจากแหวนที่มันรีดน้ำมันไม่หมดนะครับ ชาร์ปนะครับ ก็ไม่เป็นไรนะครับ ยังใช้งานได้ก็ไม่มีปัญหาอะไรนะครับ จริงๆแล้วชาร์ปไม่กินนี่ก็ใช้ของเดิมได้นะครับ อ่ะ เรียบร้อย โอ้ลืมมาสลักออกนะครับ ตัวนี้นะครับ เป็นสลักเล็กๆนะครับ จะอยู่ตรงเพลานะครับ เก็บให้ดีนะครับ ระวังหาย ส่วนใหญ่หายเสมอนะครับ สลักมันก็อยู่บริเวณนี้นะครับ ฝาตอนนี้ผมดึงออกมาได้แล้วนะครับ นี่นะครับซีลอย่างที่ผมบอกนะครับ มันมี ปิ้นออกมานะครับ แล้วก็ซีลตรงนี้ก็เสียไปแล้วนะครับนี่ครับ เห็นไหมเอ่ยว่าเกิดอะไรขึ้นนี่นะครับ แตกนะครับ หลุดออกมาเลยนะครับ นี่ <laughs> แค่หยิบออกมานะครับ ไม่ต้องทำอะไรเลยนะครับ โอ้ เอาละถอดมาเป็นที่เรียบร้อยนะครับ ตัวนี้ก็ ลูกปืนหน้านะครับไม่ได้แตกนะครับ แต่เราก็จะเปลี่ยนพร้อมกับลูกปืนหลังไปเลยนะครับ เพราะว่าหลังจากรื้อเช็ควาล์วมาแล้วนะครับ เดี๋ยวเรามาดูเช็ควาล์วด้านในนะครับ ว่า ลักษณะแบบไหนนะครับ เพราะว่าของเดิมเนี่ยรั่วนะครับ อันนี้ก็เป็นเช็ควาล์ว6หุ่นนะครับ โอ้โห นี่ก็ ตัว ซูเปอร์ลีนไม่มีแล้วนะครับ แล้วก็เพื่อนสังเกตเห็นไหมครับ บริเวณนี้นะครับ ที่เป็นร่องนะครับ เนี่ย ที่เป็นร่องอยู่นะครับ ก็คือสปริงเนี่ยมันเข้าไปกดตรงร่องนี้นะครับทำให้ตัว ทองเหลืองเนี่ยบ่าเนี่ยสึกไปแล้วนะครับ ตัวนี้ก็ไม่สามารถใช้งานได้แล้วนะครับ ก็ต้องเปลี่ยนนะครับ ของผมก็จะเป็นอีกแบบหนึ่งนะครับ แต่ก็สามารถใส่เข้าไปได้นะครับ ใช้งานได้นะครับ โอเค ตรงนี้ก็เรียบร้อยครับ เสียไปนะครับ ตัวเช็ควาล์วตัวนี้เอาละครับ จบไปนะครับกับการตรวจเช็คเครื่องปั๊มลมลูกสูบ Atlas นะครับ 5.5 แรงม้านะครับ มาด้วยอาการลูกปืนหลังแตกนะครับ แล้วก็มีซีลคอเพลานะครับ ก็เสื่อมสภาพนะครับ แล้วก็มีตัวเช็ควาล์วนี่นะครับ มีตัวเช็ควาล์วตัวนี้เสียนะครับ ชาร์ปนะครับ ทั้ง2ตัวนี้ เดี๋ยวเราคุยกับทางลูกค้าก่อนนะครับว่าจะเปลี่ยนหรือเปล่านะครับ ทีนี้ก็มีตัวลิ้นวาล์ว ไอดีไอเสียนะครับ ก็ใช้งานได้นะครับ ไม่มีปัญหาอะไร ตัวนี้ผมก็ทำการถอดล้างให้กับลูกค้าเลยนะครับ เดี๋ยวเราก็จะมีเปลี่ยนน้ำมันนะครับ แล้วก็ในส่วนของมอเตอร์นะครับ ตัวนี้ไม่มีปัญหาอะไรครับ เดี๋ยวเราก็จะเสนอราคาให้กับทางลูกค้านะครับ ถ้าลูกค้าอนุมัติซ่อม เดี๋ยวเรามาดูกันอีกครั้งนึงนะครับ ว่าวิธีการซ่อมจะเป็นยังไงนะครับ วันนี้ก็ต้องขอตัวลาไปก่อนนะครับ สวัสดีครับ